อาจารย์คะ อยากทราบว่าเวียนเทียน มีใน พุทธวจนะไหมคะ
เวียนเทียนก็ไม่ไม่มีนะ พระศาสดาไม่เคยบัญญัติเรื่องเวียนเทียน แต่การให้ประทีปโคมไฟเนี่ยมีได้ก็คือโยมถวายเทียนหรือประทีปโคมไฟนะ ที่พระองค์ตรัสไว้กับพระนางมัลลิกาว่าการที่คนจะมีโภคะมากมีทรัพย์มากเนี่ย ก็เป็นเพราะเป็นผู้ที่ถวายข้าวน้ำผ้า ยวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ นะ โยมถวายได้แต่พิธีเวียนเทียนไม่มี
แล้วทำไมถึงได้ส่งเสริมให้มีการเวียนเทียน
ก็เขาส่งเสริมคำศาสดาหรือคำแต่งใหม่ก็เขาไม่รู้นี่ว่าเขาควรจะส่งเสริมอะไร
ฉะนั้นหนังสือตามท้องตลาดนี่ก็
ใช่ไหม
เป็นที่แต่งใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นอาตมายังไม่เคยเห็นหนังสือตามท้องตลาดที่เป็นพุทธวจนะเลย
ค่ะไม่มีค่ะแต่ซื้อ
ใช่เห็นไหมว่าหนังสือธรรมะที่เป็นคำศาสดาตัวเองกลับไม่มี แต่มีคำที่แต่งใหม่ทั้งนั้นเลย คำสาวกเต็มไปหมดเลย เนี่ยแหละชาวพุทธที่เรากำลังเข้าใจผิดไง คำศาสดาหายไปจากโลกนะ นี่ถ้าเราไม่กลับเข้าไปสืบค้นค้นคว้าใน พระไตรปิฎกที่เก่าที่สุดในโลกเราจะเจอไหมเนี่ยใช่ไหมและถ้าเราไม่เจอพระสูตรใน แผ่นพับเนี่ย นะว่าพระศาสดาเนี่ย สั่งให้ศึกษาแต่คำของพระตถาคตเท่านั้นอย่าศึกษาคำที่แต่งใหม่ แล้วเราจะได้มีโอกาสรู้ไหมเนี่ยใช่ไหม มันก็จะมีคำแต่งใหม่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ
โอ้ยเยอะมาก เพราะเยอะมากเลยค่ะหนังสือเกี่ยวกับกับพระพุทธศาสนาที่ที่
อ่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะโยม
พออ่านใหม่ไม่เจออย่างนี้เลย
ใช่ใช่และโยมจะไม่คุ้นเคยคำของพระศาสดาตัวเอง
ค่ะ
ก็จะได้ยินแต่คำแต่งใหม่คำบริกรรมแบบโน้นแบบนี้ นะเยอะแยะไปหมด แล้วไม่มีใครจะตรวจด้วย นะ ไม่มีใครตรวจเพราะอะไรเพราะไม่เห็นความสำคัญนะว่าเอ๊ะแล้วคำแต่งใหม่คำพุทธเจ้าต่างกันยังไง ทุกคนก็คิดว่าอ๋อฟังคำสาวกก็เหมือนกันก็นี่เป็นพระเหมือนกันนี่ ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ พระศาสดาไม่ได้ตรัสอย่างนั้นนะ พระองค์บอกว่าคำที่แต่งใหม่เนี่ยอย่าไปฟังบอกสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะเพราะนั้นพระสูตรนี้โยมต้องทราบและต้องชัดเจนว่าพระตถาคตศาสดาของเราพระพุทธเจ้าที่เราเคารพเนี่ย พระองค์เคยพูดอย่างนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว นะ แล้วอ่ะเชิญ
แล้วแล้วการการสวดมนต์ล่ะคะกลางคืนที่บอกสวดยิ่งสวดมากๆก็ยิ่งดี
การสวดมนต์เหรอ
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าโยมสวดอะไรอ่ะ ใช่ไหม โยมทราบไหมว่าพระศาสดาตัวเองสวดอะไร
ก็ไม่ทราบค่ะก็ก็
ไม่ทราบเห็นไหม
ค่ะ
แล้วโยมคิดว่าโยมสวด ได้ถูกต้องตามพระพุทธเจ้าหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันใช่ไหมนี่แหละการทำตามๆกันมาเรื่อยๆพระศาสดาสวด กฎอิทัปปัจจยตาสวดปฏิจจสมุปบาท นะ นั้นกฎอิทัปปัจจยตาเนี่ย รู้จักไหม
ไม่ทราบ
ไม่รู้จักเห็นไหมเรื่องที่ศาสดาสอนเราเราไม่รู้และเป็นเรื่องที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสวดด้วยพระองค์เอง สี่บรรทัดเองโยมนะ อิมัสมิงสติทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นี่กฎธรรมชาติ ทั่วโลกธาตุตกอยู่ภายใต้กฎสี่บรรทัดนี้ แล้วก็ตรัสเรื่องปฏิจจสุบาทสวดปฏิจจสุบาทอีกว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ไล่มาจนทั้งภพชาติชรามรณะคือความตายเนี่ยเกิดมาได้ยังไง ความตายมีเพราะการเกิดเกิดมีเพราะภพคือสถานที่เกิด สถานที่เกิดมีเพราะอุปทานเข้าไปยึดยึดมีเพราะตัณหาความอยากอยากมีเพราะพอใจคือเวทนาพอใจมีเพราะสัมผัส สัมผัสมีเพราะมีอายตนะอายตนะมีเพราะมีตัวธาตุคือนามรูปนามรูปมีเพราะมีวิญญาณเข้าไปรู้และทั้งหมดนี้มีเพราะอวิชชาคือไม่รู้ นี่คือลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของความตายตายเกิดมาได้อย่างนี้ พระศาสดาเกิดมาเพื่อสอนให้เราเนี่ยเข้าถึงความไม่ตาย ไม่ต้องตายต่อไปจะทำอย่างไร ทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตายน่ะขวนขวายไหมวิธีแก้เนี่ย ไม่มีขวนขวายเลยก็ปล่อยไปเรื่อยๆเฉยๆใช่ไหม พระเจ้าเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ พระองค์ตรัสไว้ว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตาย ก็ไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก พระเจ้าไม่ต้องเกิดมาหรอก พระก็ไม่ต้องมีศาสนาก็ไม่ต้องมีคำสอนไม่ต้องมี มีมาสอนเรื่องนี้ นะชาติชรามรณะธรรมชาติสามอย่าง นะอืม เนี่ย <laughs> นั้นสวดมนต์เนี่ยโยมที่โยม สวดเนี่ย มันเป็นบท น่าจะแต่งขึ้นซะส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยโยมสวดอะไรมั่งอ่ะ
แล้วก็อิติปิโส
และ แล้วก็อะไรอีก
อิติปิโสพาหุงมหากาอันนี้อันนี้คือหลักนะคะ
พาหุงก็แต่งใหม่
ค่ะ
มีอะไรอีกอะ
อืมจำไม่ได้
ไหนมีอะไรที่ตรงกับพุทธเจ้าบ้าง
นั่นแหละ
ชินบัญชรชินบัญชรก็แต่งใหม่
แต่งใหม่ชินบัญชร ค่ะ
เนี่ย อืม
พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนี่ใช่เปล่าคะ
มันพุทธธรรมสงฆ์ของใครแต่งล่ะโยม เพราะว่ามันก็พุทธคุณธรรมคุณเหมือนกันทั้งหมดนะแต่มันตรงกับที่พุทธเจ้าบอกหรือเปล่าล่ะ อาตมาเห็นบททำวัดเช้าเย็นอะไรเนี่ย ที่มันมีกายเยนะวาจายาวเจตสาวาสวดมาอย่างเงี้ย ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีอย่างเงี้ยหรือเปล่า อ่านี่ก็แต่งใหม่กัน มันมีแต่งใหม่แทรกเข้าไปทุกอันเลย ทำไมโยมไม่สวดโสตาปริยังคสีเนี่ยองคุณของความเป็นโสดาบันสี่ประการว่าความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวพระตถาคตตรัสไว้อย่างไร นะ ต้องสวดในนี้โยมนะการบูชาพระรัตนตรัยพระเจ้าก็สอนวิธีการบูชาไปแล้วว่า สรรเสริญพระพุทธเจ้าสรรเสริญอย่างไร สรรเสริญพระธรรมสรรเสริญอย่างไรสรรเสริญพระสงฆ์ ไม่งั้นโยมก็สรรเสริญผิด แล้วแต่งใหม่ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าเป็นทาสกันอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่คนสวดก็งงนะเราไปเป็นทาสพระเจ้าอะไรเมื่อไหร่ นะพระเจ้าไม่เคยตรัสอย่างนี้เลยเราก็แต่งใหม่เนี่ย แล้วเอาไปผสมกับคำพระพุทธเจ้าที่แต่งเก่าเดิมแล้วก็แต่งใหม่แทรกเข้าไป นี่มันค้าเข้ากันอย่างเงี้ยโยมแล้วทำยังไง นะแล้วโยมจะไปทรงคำแต่งใหม่ไว้ทำไมแล้วโยมรู้ไหมใครเป็นคนแต่งใหม่ หาตัวก็ไม่ได้ แล้วโยมก็ไปทรงข้อวัดเขาจังเลย นะพระพุทธเจ้าให้ทรงข้อวัดของพระพุทธเจ้า เป็นทายาทของธรรมตถาคต ไม่ใช่เป็นทายาทของคำที่คนแต่งใหม่หาตัวก็ไม่เจอแล้วไปรักษาคำของใครไว้กะใช่ไหมอืมเนี่ย